สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องกำพล Channel นะครับ วันนี้ผมจะพา ทุกคนนะครับมาเดินตลาดสดตำบลสังขะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทุกคนว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะมาซื้ออาหารสดนะครับ ไปทำกินที่บ้านนะครับ วันนี้ก็พาครอบครัว มาเดินซื้อกับข้าว แล้วก็ซื้อของไปทำกินที่บ้านนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาที่แผนกผักนะครับทุกคน มีผักหลายชนิดด้วยกันนะครับ สามารถที่จะมาเลือกซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาซื้อถั่วฝักยาวนะครับทุกคน เอากี่กรัมดีครับ
สามกรัม
เอาสามกรัมพอ
สวยเนาะ
แม่ค้าครับ เอาผักสลัดนะ
สวยเนาะ
เออ สวยดี เอาผักสลัดด้วยไหม เดี๋ยวเรามาเดินดูผักกันนะครับทุกคนว่ามีผักอะไรบ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็น อาหารแห้งนะครับทุกคน ปลาแดดเดียว พริก
มะเขือเทศอะไรก็มีนะ
มะเขือเทศเล็กไม่มี เดี๋ยวเราต้องไปหามะเขือเทศเล็กก่อน
โอเค
นะครับ เดี๋ยวเราเดินดูฝั่งนู้นเนาะ ไป อันนี้ก็เขาเรียกว่าลูก ลำดวน
ค่ะ
เอาสาม
ชื่อ
เอาสามมัด
แบบหยิบมั่วๆนะ
อ่า
<laughs> หยิบมั่วๆนะ
อันไหนก็ได้ ครับ เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้ามาถือให้
เอาตังค์มาให้หน่อยจ้า
อ่ะ
ตังค์มาให้หน่อยจ้ายืมก่อนนะจ๊ะ ยืมตังค์ก่อนนะจ๊ะ
เอากระเป๋าตังไว้ในนี้แหละ ตอนนี้ก็อยากกินของหวานนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามา
ขนมจีนไหมนะน่ากิน
กินขนมหวานกันครับ
ขนมยี่สิบบาททุกอย่างจ้ะ
ยี่สิบบาท เอานี้มา
อืม
แล้วขนมชั้นด้วย
อืม ทำสวยๆสิ
อันไหนก็ได้
หมดเลย
พอแล้วครับแค่นี้ครับ อันนี้เราก็หิวขนมจีนนะครับทุกคน
น่ากิน
น่ากินมาก
มีน้ำยาอะไรบ้างคะ
เอากะ
กะทิปลาทู
กะทิปลาทูปลาทูครับ
ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยครับกินนี้ครับ
นะคะชอบมากเลยนะคะ
โอเคครับจ้าครับ ตอนนี้เราก็มากิน ขนมจีนกันก่อนนะครับทุกคน นี่ครับมีผักหลายอย่างเลย นะครับตอนนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับมากินขนมจีนนะครับตลาดสังขะ อำเภอสังขะนะครับ ก็จะมี น้ำยากะทินะฮะ กะทิปลาทูนะครับมีกะทินะครับ อ่า ก็จะมีของหวานนะครับ หลากหลายเมนูด้วยกันนะครับวันนี้ก็ อยากจะทานอะไรก็ทานได้เลยนะครับ นี่นะครับขนมจีนก็มีผักนะฮะ อันนี้ผักอะไรครับ
หยวกกล้วย
ผักหยวกกล้วยนะครับอันนี้ล่ะ
ปลีกล้วยปลีกล้วย
เอา
ใช่ทั้งหยวกทั้งปลีกล้วยเลย
อ๋ออันนี้ปลีกล้วยนะครับทุกคน ก็จะมีมะละกอนะครับ
มะระ
มะระนะครับ
ผักชี
ผักชีฝรั่ง แล้วนี่
ถั่วพู
ถั่วพูนะครับนี่ได้แล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นขนมจีนนะฮะ
น้ำยากะทิปลาทู
น้ำยากะทิปลาทูนะครับนี่ วันนี้เรามากินขนมจีนกันที่ตลาดสังขะนะครับทุกคน
มีแค่ถุง
ก็ตอนนี้มีผักหลายอย่างนะครับทุกคน อันนี้เราก็มากินผัก กระถินนะครับ อืม
แมงลัก
นะฮะอ่าแมงลักนะครับแมงลักนะครับทุกคน
สาระใน
สาระแน
ถั่วงอก
ถั่วงอกนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
อะไร อันนี้ก็ไม่รู้นะเรียกว่าอะไร อันนี้ล่ะ
โอเค
กระถินนะครับทุกคน อืม
ตามใจชอบเลยอะไร
อ่า
กินก่อนนะ
กินก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาซื้อขนมหวานนะครับทุกคนก็ นะครับมีของหวานหลากหลายเมนูด้วยกันนะครับ
หนูอยากกินอันนี้ หนูอยากกินอันนี้สองอย่างใช่ไหม
โอเค สองอย่างเท่าไหร่
ไม่ เมื่อกี้ไก่กลางไปแปดสิบ
เออ ยี่สิบบาท ครับ
ขนมจีนเท่าไหร่เมื่อกี้
นี่ก็อร่อยนะดู
อันนี้ นี่เหรอ
เออเออ
อ๋อ
ข้างในเป็นไส้ถั่ว อืม ก็ร้านนี้นะครับทุกคนก็ ครัว น้าหนานะครับ มีของหวานหลากหลายเมนูด้วยกันนะครับทุกคน มีขนมชั้นนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้กินแล้วพอมาเห็นอันนี้ก็อยากกินอันอื่น
หลายอย่างเลยจ้า ครับครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
<laughs> ไม่ขอนะ
ฮะ
สบายอีก
โอเค